ตอนม สาม ขึ้นม สี่ เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาชีวิตเราที่ปรับตัวเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการเอาตัวรอดในช่วงม.ปลายยังไงให้ได้เกรด สี่ ทั้งหมด หก เทอมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแชร์เทคนิคการเอาตัวรอดในช่วงม.ปลายฉบับเราเองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสาม session ค่ะ ก็คือ หนึ่ง แอปพลิเคชันที่เราคิดว่ามีประโยชน์และใช้ได้จริงนะคะ สอง ในช่วงปิดเทอมม สาม ขึ้นม สี่ เนี่ยเราทำอะไรบ้าง แล้วก็ สาม คือช่วงที่ขึ้นม สี่ มาแล้วจนถึงช่วงม หก นะคะว่าเรามีเทคนิคการเอาตัวรอดในแต่ละวันยังไงนะคะ สำหรับแอปพลิเคชันนะคะเราก็เคยใช้มาหลายแอปแล้ว แล้วก็ มีหลายแอปที่เรารู้สึกว่าใช้ยากไปนะคะ หรือว่าหลายแอปที่มันไม่ครอบคลุมการใช้งานของเรานะคะ อันนี้เราก็จะมาแชร์แอปที่เราใช้แล้ว work มากๆค่ะ แอปแรกนะคะก็คือ Google Calendar ค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะคะ ก็จะช่วยบันทึกตารางงานต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น อีเวนต์ของโรงเรียน วันสอบ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเห็นในภาพรวมของปฏิทินนะคะ ว่าเดือนนี้อาทิตย์นี้วันพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ แล้วก็แอปที่สองนะคะ ก็จะใช้คู่กันเลยก็คือ Google Tasks ค่ะ Google Tasks ก็จะเป็นเหมือน To Do List ค่ะ ที่เราสามารถจดลงไปได้เลย แล้วก็มันก็จะเอาไปใส่ในปฏิทินใน Google Calendar ของเราเชื่อมกันได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เลยสะดวกมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นยังใส่เวลาใส่รายละเอียดสถานที่หรือว่า อะไรที่เราอยากจะจดไว้เล็กๆน้อยๆบนแอปได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็แบ่งหมวดหมู่ของกิจกรรมที่เราจะทำได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ แอปต่อมานะคะก็คือแอป Photo Widget ค่ะ แต่ว่าคนอื่นจะใช้แอปอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใช้แอปนี้ในการ ช่วยนับถอยหลังหรือว่าเขาดาวไปสู่วันสำคัญต่างๆค่ะ อย่างเช่น เราก็จะใช้นับถอยหลังหาวันสอบ หรือว่าวันเปิดเทอม วันที่มีอีเวนต์ใหญ่ๆต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ในการจะถึงวันสำคัญเหล่านั้นค่ะ สำหรับปิดเทอมม สาม ขึ้นม สี่ นะคะ เราว่าควรจะลองดูเนื้อหาของม.ปลายค่ะ ที่เราจะต้องเรียนต่อไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นในสายวิทย์คณิตนะคะ ก็ให้ดูหลักๆก็คือวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตเป็นหลักค่ะ ตอนนั้นเราก็เอาสารบัญของหนังสือสสวทเนี่ยมากางดูเลยค่ะ แล้วก็ ไล่ดูเลยว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลองเปิดเนื้อหาคร่าวๆดูค่ะ แล้วก็วางแผนเลยว่าเราจะเก็บเนื้อหาอะไรบ้างก่อนอันไหนหลังอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งที่เราทำนะคะก็คือเราเก็บชีวะก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ เรามองว่าชีวะเป็นวิชาจำเนาะค่ะ แล้วก็ตอนเปิดเทอมม สี่ ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ยาวไปจนถึงม หก เราอาจจะมีกิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมทำพอร์ตต่างๆที่เราต้องไปทำนะคะ คิดว่าตอนนั้นน่าจะไม่ค่อยมีเวลา เราก็เลยรีบเก็บชีวะให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าวิชาจำเนี่ยเหมือนถ้าเราอ่านไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วเรามาทบทวนทีหลังมันก็จะยิ่งจำได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้เวลาทบทวนทีหลังน้อยลงในช่วงที่เราไม่ค่อยมีเวลาแล้วประมาณนั้นค่ะ ส่วนวิชาอื่นฟิสิกส์เคมีคณิตเนี่ยเราก็เก็บเนื้อหาของม สี่ เทอมหนึ่งเทอมสองเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือถึงเทอมสอง แต่ว่าถ้าไม่ทันก็ถึงแค่เทอมหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนเลยเพื่อให้รู้ว่าปริมาณเนื้อหาที่เราจะต้องเจอหลังจากเปิดเทอมไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราก็ต้องปรับตัวกับเพื่อนด้วยเพื่อนใหม่ต่างๆ สังคมใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราตัดกังวลเรื่องเนื้อหาไปได้นิดนึงก็ยังดีค่ะ ตรงนี้นะคะก็อาจจะดูเหมือนหนักหน่วงมากๆสำหรับเด็กเพิ่งจบม.ต้นนะคะ เพราะว่า เราก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนม.ต้นเนี่ยเราก็ ตั้งใจเรียนระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังกับการอ่านหนังสือขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าก็ก็เรายังเด็กอะเนาะ <laughs> แต่ว่าเราคิดว่ามันคุ้มมากๆ พอเปิดเทอมเราก็จะได้รับการบ้านจากอาจารย์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็จะพยายามทำให้ได้เสร็จในวันนั้นเลยค่ะ จะได้จบๆไป แล้วก็เราคิดว่าการทำแบบฝึกหัดการบ้านต่างๆก่อนสอบเนี่ยมันก็ช่วยค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า เหมือนการบ้านต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์เขาก็อยากจะให้เราทำเพื่อทบทวนความรู้ต่างๆค่ะ พอเราทำก่อนสอบเนี่ย ตอนเราเข้าไปสอบเราก็เหมือนได้เจอโจทย์มาเยอะขึ้น ก็มีความแบบถนัดมากขึ้นในการทำแต่ละวิชา โดยเฉพาะวิชาคำนวณอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้ เราเอ่อทำได้ดีขึ้นในตอนสอบด้วยค่ะ แล้วก็ทบทวนเนื้อหาที่เรียนในแต่ละวันนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ แต่ใครทำทุกวันได้นี่ก็สุดยอดเลยค่ะ แต่ว่าเราแค่ทำในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็จะพยายามเคลียร์ให้เสร็จภายในชั่วโมงนั้น หรือว่าวันนั้นเลยที่เรายังจำได้อยู่ว่าเราไม่เข้าใจอะไรนะคะ เพราะว่าไม่งั้นถ้ากลับมาทีหลังแล้วเนี่ย แล้วเรา นึกไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะปล่อยมันผ่านไปเลย แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมากลับมาเจอตอนสอบ แล้วก็โอ้เหลือเรื่องที่ไม่เข้าใจเต็มไปหมดเลย ต่อมานะคะ พอถึงช่วงสอบกลางภาคหรือปลายภาคนะคะ เราก็จะวางแผนการอ่านหนังสือให้ชัดเจนค่ะว่าวันนี้เราจะอ่านอะไรบ้าง แล้วก็จะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ประเมินว่าเราเหลือเวลามากน้อยแค่ไหนค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มอ่าน หนังสือเพื่อสอบกลางภาคหรือปลายภาคเนี่ยประมาณล่วงหน้าสองอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ <laughs> บางทีก็มี one night miracle ก็มีนะคะ เพราะว่าชีวิตเราก็ไม่ได้ perfect ทุกอย่างนะคะ วางได้ตามความถนัดของตัวเองเลยค่ะ ว่าอยากจะเอาวิชาไหนไว้ก่อนไว้หลังอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะดูตาม ตารางสอบอะค่ะว่าวิชาไหนสอบก่อนสอบหลัง แล้วก็จะประเมินว่าแต่ละวิชาเนี่ยเราถนัดหรือไม่ถนัดวิชาไหนนะคะ เราก็จะเตรียมวิชาที่ไม่ถนัดมากกว่าวิชาอื่นเนาะ หลายๆคนก็อาจจะมีเทคนิคการอ่านหนังสือที่แตกต่างกันไปอ่ะอาจจะเป็นเทคนิค Pomodoro ที่แบ่งเป็น ยี่สิบห้า กับ ห้า นาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลย ส่วนตัวเราถนัดแบบยิงยาว <laughs> ยิงยาวไปเลยแบบสามชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ พักไปเข้าห้องน้ำเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งวิธีอ่านหนังสือก่อนสอบคร่าวๆของเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็นวิชาเป็นสองจำพวกค่ะ ก็คือวิชาคำนวณกับวิชาท่องจำนะคะ ในส่วนของวิชาคำนวณเนี่ยเราก็จะหาแบบฝึกหัดมาทำทั้งจากที่อาจารย์เคยให้ไว้หรือว่าจากอินเทอร์เน็ต เพราะว่าส่วนนี้นะคะมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าถ้าเราเจอโจทย์ที่แบบหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะทำได้นะคะ ต่อมาในวิชาท่องจำนะคะ เราก็จะอ่านซ้ำประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ แล้วแต่ความถนัดแล้วก็ปริมาณเนื้อหาที่มีนะคะ รอบที่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำสรุปเนื้อหาแบบครอบจักรวาลค่ะ ครอบจักรวาลก็คือเราก็จะเอาเนื้อหาทั้งหมดที่ครูเขาให้มานะคะ เอามาทำสรุปค่ะ ตอนที่ทำสรุปนะคะ เราก็จะกางเนื้อหาทุกอย่างออกมาเลยนะคะ แล้วก็ จดไปด้วย แล้วก็อ่านไปด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ ทำสรุปได้อย่างครบถ้วนตามเนื้อหาที่มีทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราคิดว่า อาจารย์เขาอาจจะออกข้อสอบจากตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยเราอ่านให้ผ่านตาทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็นสรุปในส่วนที่เราคิดว่าสำคัญ หรือว่าในส่วนที่เราเคยจดจากในห้องแล้วอาจารย์บอกว่าจะออกสอบอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเก็บเนื้อหาได้อย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ในรอบที่สองนะคะ เราก็จะอ่านจากเนื้อหาที่เราสรุปมาแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์หนึ่งของสรุปนะคะ ว่าเราไม่ต้องกลับไปอ่านเนื้อหาครอบจักรวาลของเราเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ยัง มีเนื้อหาที่จะเอาไปใช้สอบได้อย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ รอบที่สามนะคะ เราก็จะ เอาสรุปของเรามากางไว้ แต่ว่าเราจะไม่มองค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆพูดไปเรื่อยๆในเนื้อหาที่เราจำได้นะตอนนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจำเนื้อหาตรงไหนได้ ตรงไหนแม่นแล้ว หรือว่าตรงไหนที่ลิงจำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไปเน้นได้ถูกจุดนะคะ บางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือตอนเช้า หรือว่าบางคนชอบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ปรับได้ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ ส่วนตัวเราก็จะชอบเอาวิชาคำนวณไว้เช้าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นช่วงที่ fresh อยู่นะคะ ส่วนวิชาท่องจำเนี่ยจะเอาไว้บ่ายค่ะ เพราะว่าตอนบ่ายเราจะเริ่มง่วงนะคะ เราจะต้องหาอะไรแบบจดๆเขียนๆตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นวิชาคำนวณบางทีเรากำลังนึกอยู่ในหัวแล้วอยู่ๆเราก็หลับตาแล้วมันก็หายไปเลย แล้วก็วิธีที่เราทำอีกอันนึงนะคะ ก็คือใช้ space repetition ค่ะ ก็คือเราจะไม่เอาวิชาเดียวกันมาอ่านซ้ำในวันเดียวกันค่ะ เพราะว่าเราคิดว่า เอ่อเราจำวิชานั้นได้แล้วในวันนั้นนะคะ แต่ว่าพอวันถัดมามันก็จะลืมค่ะ เราก็เลยเอาวิชา แต่ละวิชาไว้ สลับสลับกันไปนะคะ เพื่อที่วันนี้เราจำวิชานี้ได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้เราก็มาทวนใหม่ หรือว่ามะรืนเราก็มาทวนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้จำได้มากขึ้นค่ะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะเกิดอาการ burnout แล้วก็ไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือต่อไปได้ แล้วก็แผนทุกอย่างมันก็จะพังทลายแบบทลายไปเลย <laughs> นะคะ แล้วก็เคยเป็นเหมือนกัน ซึ่งถ้าสมมติว่าเราทำไม่ได้ตามแผนที่เราวางไว้เนี่ย ก็ไม่อยากให้ทุกคนไป suffer กับมัน แล้วก็ให้อภัยตัวเองนะคะ เพราะว่าแผนเนี่ยเราคิดว่าเราวางไว้เพื่อให้มันเป็น guideline คร่าวๆว่าให้เรารู้ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่หลุดออกจาก ทางที่เราควรจะเป็นอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการที่เราเอาตัวรอดมาตลอดช่วงม.ปลายนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้ตามความชอบของตัวเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกัน แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้าใจว่าในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนสามารถผ่านมันมาได้แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ